อืมอืม มาเช็คยอดลูกไก่อีกรอบกันครับ เอ่อ วันอีกวันหนึ่ง เช็คยอดคราวนี้มีสิบสองตัวครับ เมื่อวานมีสิบเอ็ดตัว เพราะว่าเกิดขึ้นอีกหนึ่งตัวครับ ฟักออกมาจากไข่ เรารู้แล้วว่าแม่มันชอบจิก ถ้าเรายื่นนิ้วให้จิก มันจะไม่เจ็บครับ ชำนาญแล้วเว้ย จิกเลยเหรอ อ้าว อ้าว อืม อืม ให้มันจิกส่วนนี้ นิ้ว นิ้ว เออ นี่ <laughs> ลูกไก่ครบ สบายใจเว้ย กุ๊กกุ๊กกุ๊ก โอ้ย อื้อหือ อย่าให้มันจิกหลังมือ ฝ่ามือได้ นี่ ชำนาญแล้วเว้ย ชึบ อืม มา เฮ้ย มองหน้า มองกล้องหน่อยครับ กุ๊กกุ๊ก โอ้ แสงมันแยงลูกตา ปึ๊บ มา โดดไปหาแม่ เฮ้ย อย่าประมาท เดี๋ยวมันจะจิกผมแล้วโดนลูก ลงปะ เอ้า ไม่ลง ง่วง อืม สิบสองตัว อ้าว จิกตีนตัวเอง จึงจึงจึง แข็งแรงนะ ไป <laughs> จิกเลย จิกเลย ไอ้ ยื่นมือให้จิก ยื่นนิ้วให้จิก มันทำอะไรไม่ได้นะครับ จิกเลย เออ เพลิน นุกนุก อือ <laughs> เนี่ยแหละ มนุษย์เรียนรู้ไว เอาละ ครบสิบสองตัวครับ เรียบร้อย เฮ้ย ดูมันกกไข่ก่อน กกลูกดิ พอดีมีลูกตัวใหม่มันฟักออกมาจาก ก็คือไข่ของพวกนี้แหละ แต่เอาไปให้อีกแม่หนึ่งที่กำลังกกฟักครับ ไม่รู้จะมีสมาชิกเพิ่มไหม อ๋อ อ๋อ เสียงอย่างนี้ เอ้า ซุกกันเอง ดับเบิลแม่ไก่ <laughs> เอาละ ไม่กวนละ กุ๊กกุ๊ก